สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้นะคะ มีเสน่ห์แห่งจีนนะคะ แบ่งบาน 12 ศิลปินสาวที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลนะคะ ประจำปี 2025 ของจีนเนี่ยมีใครกันบ้างนะคะแอดวานมีมาฝากค่ะ ข้อมูลก็คือเอามาจาก Sohu Entertainment นะคะ ก็คนแรกเลยแน่นอนค่ะ คุณดิลบาหรือว่าเลอปาของพวกเรานะคะ เธอได้ฉายาด้วยนะคะ ไข่มุกแห่งเอเชียนะคะ ก็ดีใจด้วย คุณดิลบาเธอสวยมากๆอยู่แล้วนะคะ เธอเป็นสาวจีนซึ่งหน้าตาไม่เหมือนสาวจีน <laughs> เป็นสาวงามจากซินเจียงนะคะ มีใบหน้าคมคาย แล้วก็มีอุปนิสัยอันเป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็เก่งในทุกด้านเลยภาษาอังกฤษเธอก็เก่งมากเลยนะคะ เธอนั้นงดงามดุจเจ้าหญิงเลยค่ะ มีความลึกลับ มีความมีเสน่ห์น่าค้นหานะคะ การแสดงอันยอดเยี่ยมของเธอทั้งในละครนะคะ แล้วก็ในโฆษณาอะไรต่างๆ ก็ทำให้เธอโด่งดังอย่างรวดเร็ว แล้วก็ได้รับความสนใจจากนานาชาตินะคะ ก็กลายเป็นนะคะสัญลักษณ์ตัวแทนแห่งแฟชั่น แล้วก็ทักษะการแสดงค่ะมาอันดับหนึ่งเลยนะคะ อันดับที่ 2 นั้นนะคะเป็นคุณแองเจล่าเบบี้ค่ะ คุณหยางอิงนั่นเองนะคะ เธอนั้นเป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างความอ่อนหวานแล้วก็แฟชั่นค่ะ ในฐานะนางแบบนะคะแองเจล่าเบบี้ไม่เพียงแต่มีรูปลักษณ์นะคะที่อ่อนหวานแล้วก็น่าอิจฉาเท่านั้น แต่ยังเปล่งประกายบนเวทีระดับนานาชาติด้วยนะคะรสนิยมแฟชั่นอันเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ทักษะการแสดงที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องก็ทุกครั้งที่คุณแองเจล่าเบบี้ปรากฏตัวนะคะ เธอก็สามารถกลายเป็นจุดสนใจแล้วก็เป็นเทพธิดาในใจของผู้คนนับไม่ถ้วนค่ะ อันดับ 3 คือเจ้าลี่อิงนะคะ ก็เรียกได้ว่าการเปลี่ยนแปลงของเทพธิดา ผู้สร้างแรงบันดาลใจค่ะ จากเด็กสาวชนบทนะคะ สู่นักแสดงแถวหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง เป็นผู้ทรงอิทธิพลในวงการบันเทิงจีนในปัจจุบันนะคะ เจ้าลี่อิงได้สร้างตำนานนะคะของตนเองด้วยความพยายามแล้วก็พรสวรรค์ของเธอค่ะ รอยยิ้มของเธอทำให้ผู้คนรู้สึกอบอุ่นหัวใจ แล้วก็การแสดงออกของเธอเป็นธรรมชาติและจริงใจ เธอได้รับเสียงชื่นชมอย่างกว้างขวางจากผู้ชมทั้งในและต่างประเทศนะคะ ถือได้ว่าเป็นเทพธิดาแห่งชาติที่คู่ควรมากค่ะ อันดับที่ 4 ค่ะ กวนเสี่ยวถงนะคะ อายุน้อยนะ กวนเสี่ยวถงแต่ก็มาค่ะ การเติบโตและการเปลี่ยนแปลงของลูกสาวแห่งชาตินะคะ กวนเสี่ยวถงนั้นเดบิวต์เป็นดาราเด็กตั้งแต่ยังเด็กแล้วก็ชนะใจผู้คนด้วยภาพลักษณ์ที่บริสุทธิ์แล้วก็น่ารักของเธอค่ะ ยิ่งอายุมากขึ้นนะคะ เธอไม่เพียงแต่แสดงได้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเท่านั้น แต่ยังมีเสน่ห์เฉพาะตัวในวงการแฟชั่นอีกด้วย จนกลายเป็นขวัญใจของหลายๆ แบรนด์เลยค่ะ อันดับที่ 5 นะคะ คุณจู้จิงอี้ค่ะมาด้วยนะคะ เธอเป็นสาวสวยในรอบ 4,000 ปีของจีน มีคนกล่าวเช่นนี้ ตาโตเนาะ ตาโตแล้วก็มีคางแหลมนะคะ จูจิงอี้นั้นเป็นที่รู้จักกันในนามสาวสวยในรอบ 4,000 ปีของจีนค่ะ ด้วยรูปร่างที่สดใสแล้วก็สง่างาม แล้วก็เสียงร้องที่ไพเราะมากนะคะ เธอไม่เพียงแต่มีผลงานที่โดดเด่นในวงการดนตรีเท่านั้น แต่ว่ายังแสดงฝีมือการแสดงนะคะ ทั้งภาพยนตร์แล้วก็ละครโทรทัศน์ได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถแล้วก็เสน่ห์อันหลากหลายนะคะ โดยเฉพาะตอนนี้เธอมีตั้งสตูดิโอของตัวเองดูแลตัวเองนะคะ เธอโอ้โหสไตล์สวยงามมากในตอนนี้ อันดับ 6 นะคะ คุณป่ายลู่ของพวกเราค่ะ สาวสวยอัจฉริยะนะคะ ดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งวงการการแสดงอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะป่ายลู่นั้นชนะใจผู้ชมนะคะ ด้วยสไตล์การแสดงที่เฉียบคม และเป็นธรรมชาติ แล้วก็การแสดงที่โดดเด่นของเธอในละครหลาย ๆ เรื่อง แสดงให้เห็นถึงศักยภาพอันโดดเด่นของป่ายลู่ในฐานะนักแสดงนะคะ และเธอก็ยังเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ได้รับความสนใจอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาค่ะ อันดับ 7 นะคะนั่นก็คือคุณหยางมี่ค่ะ ผู้นำแฟชั่น แล้วก็ราชินีแห่งวงการแฟชั่นนะคะหยางมี่นั้นไม่เพียงแต่เป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น แต่ว่ายังเป็นขวัญใจของวงการแฟชั่นอีกด้วย เสื้อผ้านะคะ ชุดทุกชุดที่เธอสวมใส่ สามารถกลายเป็นกระแสแฟชั่นได้ ซึ่งในขณะเดียวกัน ความสำเร็จของเธอในวงการภาพยนตร์และก็โทรทัศน์ ก็โดดเด่นไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ เธอนั้นก็ถือว่าเป็นราชินีที่คู่ควรแก่การยกย่องนะคะ อันดับที่ 9 ค่ะ คุณเจ้าลู่ซือค่ะ พรนะคะพรสวรรค์แห่งความอ่อนหวานและก็ความแข็งแกร่งนะคะ เจ้าลู่ซือได้รับการยอมรับจากผู้ชม ด้วยรูปลักษณ์ที่อ่อนหวาน แล้วก็ทักษะการแสดงที่แข็งแกร่งนะคะ การแสดงของเธอในละครทุกครั้งเปี่ยมไปด้วยออร่า และก็ความน่าประทับใจค่ะ เธอเป็นหนึ่งในดาวรุ่งพุ่งแรงที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะ อันดับ 10 ค่ะ คุณกูลี่นาจานะคะ การตีความงดงามสไตล์แปลกใหม่อย่างสง่างามค่ะ กูลี่นาจาสาวงามจากซินเจียงเช่นกันนะคะ ความงามของเธอมีสไตล์แปลกใหม่ที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็น่าจดจำด้วยความพยายามทั้งในด้านของภาพยนตร์และโทรทัศน์และก็แฟชั่นทำให้เธอค่อยๆกลายเป็นดาวเด่นบนเวทีระดับนานาชาตินะคะ อันดับที่ 11 ค่ะ คุณจางวี่ซีนะคะ เธอนั้นถือได้ว่าเป็นดอกบัวแห่งแฟชั่นแล้วก็การแสดงนะคะโอ้ยแต่แล้วคืออะไรดอกบัวแห่งแฟชั่นแล้วก็การแสดง จางวี่ซีนะคะ ชนะใจผู้ชมด้วยรสนิยมแฟชั่น อันเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ทักษะการแสดงอันโดดเด่นค่ะ ทุกครั้งที่ปรากฏตัวนั้นเธอมักจะสร้างความประหลาดใจอยู่เสมอ แล้วเธอก็เป็นตัวแทนนะคะ อันยอดเยี่ยมของทั้งแฟชั่นแล้วก็การแสดงเลยล่ะค่ะ แล้วก็สิ่งที่น่าแปลกสำหรับบทความนี้ก็คือนะคะเขาใส่ชื่อมา 11 คน แล้วเขาก็มาสรุปเลยว่าเหล่าดาราสาวสวยทั้ง 12 คนนี้ ตีความนิยามความงามที่แตกต่างกันในแบบของตัวเอง แล้วก็เขียนบทอันยอดเยี่ยมด้วยพรสวรรค์แล้วก็การทำงานหนัก ไม่ว่าจะเป็นการตีความภาพยนตร์นะคะ โทรทัศน์หรือการสำรวจด้านแฟชั่นของพวกเธอนะคะแล้วมันยังไงล่ะเนี่ย คนที่ 12 เป็นใครเอ่ย <laughs> เอาละค่ะ ในบทความนะคะบนโซฮูก็มีมาทั้งหมดเนี่ยบทความมีเท่านี้จริงๆนะคะเพื่อนๆ เอ๊ะ คนที่ 12 หายไปไหนเอ่ยนะคะ เขาคงบล็อกเกอร์อาจจะลืมโพสต์ลงมาหรือเปล่านะคะ ไม่เป็นไรอะอย่างน้อย 11 คนนะคะ ตามที่พวกเราได้เห็นก็เป็นเช่นนี้ตามที่แอดหวานรายงานเล่าให้เพื่อนๆฟังไปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันดีๆค่ะ ถ้าไปเจออะไรน่าสนใจอีกเดี๋ยวแอดหวานเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ